คือนายฮุนเซนทุกวันเนี่ยมันฟังข่าวมารอบด้านมันก็เลยหลอนว่าคิดว่าไทยกับเวียดนามกับลาวจะกระทืบมันไงมันก็กลัวไงไอ้เฮียแล้วตอนทำไม่คิดเวียดนามเขาที่เขาคอมเมนต์แล้วเขาด่าว่ามึงเนี่ยเอาจรวดของกูไปโชว์ว่าเป็นของมึงได้ยังไง มึงอาศัยถ่ายรูปแล้วมึงก็ไปหลอกไปหลอกเสียมมึงเที่ยวไปหลอกเขาหมดเลยทั้งทั้งที่เป็นอาวุธของกูมึงไม่มีแต่จริงๆเขมรเคยมีนะครับ เขมรเคยมีจรวดแซมนะอเมริกาเคยให้ นะครับแต่ว่าตอนหลังก็ถอดชนวน ถอดไอ้หัวรบอ่ะเขาเรียกว่าตัวหัวรบแล้วก็ตัวชนวนที่เป็นชิปเนี่ยเขาถอดออกหมดแล้วนะครับคือถอดไปตั้งร้อยกว่าลูกสองร้อยลูกอ่ะ จนกระทั่งเหลือแต่กระสุนเปล่าๆซึ่งมันไม่สามารถระเบิดเองได้คือเอาปืนไปยิงใส่มันก็ไม่ระเบิดอ่ะ ก็เอาตากแดดให้สนิมแดกอย่างนั้นเท่านั้นเองคืออยู่อยู่แล้วก็เกะกะพื้นที่ในโรงในโรงเก็บเขาเรียกว่าเกะกะพื้นที่คลังแสงคลังอาวุธเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นะสุดท้ายนะครับก็เป็นยังไงครับไปขอร้องเขาขอให้จีนสนับสนุนอาวุธไว้เพื่อป้องกันตัวจีนบอกมึงไอ้เฮียไปยิงเขาก่อน มึงรู้หรือเปล่าคราวที่แล้วกูไม่ยกมือให้มึงเนี่ยเพราะมึงไปยิงเขาก่อน นี่ดีนะไอ้เฮียนะครับดีนะ ที่กูไม่ให้รหัสไม่ให้กระเป๋าเจมบอลมึงไปถ้าไม่งั้นแล้วถ้ากูให้มึงไปประเทศไทยแม่งจับชิบหายกว่านี้อีกนะครับจีนเขาก็ไม่สนับสนุนให้นะครับเสร็จจากนั้นมาเราก็เพิ่งรู้ว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มีไม่ถึงมีไม่ถึงสิบคัน กระสงกระสุนก็ไม่พอใช้ ไอ้ฮุนเซนก็เลยเล่นไม้ตายฮะเล่นท่าไม้ตายคือเอาคนออกมา หวังทวงเวลาให้รัฐบาลมันตั้งเสร็จเรียบร้อย รอรัฐบาลอนุทินตั้งวันนี้เป็นข่าวดีผมเชื่อว่านายฮุนมาเน็ตนะครับและก็นายฮุนเซนคงจะดีอกดีใจว่าเราเสียมได้รัฐมนตรีและเสียมเตรียมที่จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว เราจะรอดตายกันแล้วลูกเอ้ย แต่ตอนนี้พยายามกวนตีนไปก่อนทำหนังสือล่อนหนังสือไปถึงหน่วยงานต่างๆเอาคนไปปะทะสร้างภาพให้เราเหมือนกับถูกรังแก ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเป็นที่ชุมชนก็เอาอะไรเงี้ยเอาเครื่องพ่นยุงไปพ่นยุงซะให้ดูเหมือนกับเสียมแม่งพ่นควันพิษนะฮะเออเหมือนกับพ่นสารพิษมาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พยายามทำก่อเรื่องให้เรื่อยๆลูกแต่อย่าไปยิงเขานะลูกต้องเตือนทหารเราว่าอย่าไปยิงเขาถ้าจะลูกยิงเขาเมื่อไหร่แล้วไอ้เฮียทีนี้ที่เรารอรอมานี่จบหมดเลยนะคราวนี้ไม่เหลือเลยนะ เออ เอฟ ไอ้มิกยี่สิบเอ็ดของเราก็เป็นไงอะไรก็ไม่มีสนิมก็ขึ้น สตาร์ทตอนนี้ไม่ติดแล้วตอนนี้แย่กว่าเดิมอีกคราวที่แล้วยังสตาร์ทขู่เสียมได้ คราวนี้แม่งสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่ก็ไม่พร้อมทุกอย่างไม่เหลือเฮียอะไรเลยลูกลูกต้องสั่งทหารว่าห้ามยิงเราไอ้ห้ามยิงเสียมแล้วนะต้องใจเย็นๆจะลั่นไกทีนึงก็นึกถึงหน้าพ่อไว้ก่อนลูกไปบอกทหารมันอย่างนั้นพยายามเอารูปพ่อทำท่าอย่างเงี้ยทำท่าอย่างเงี้ย ไปติดเอาไว้ตามต้นไม้เยอะๆเผื่อมันไปซุกตรงไหนมันเห็นหน้าพ่อมันจะได้ไม่กล้ายิง จริงไหมครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยจึงมั่นใจได้ว่า อนุทินน่าจะได้เจรจากับทางการเขมรแต่อนุทินจะต้องแบกปัญหาของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการบริจาคเงินเรื่องของการทำสะพานเรื่องของการทำถนนและอะไรอีกหลายๆอย่างที่อนุทินสมัยเป็นรองนายกเสือกไปให้เขมร ฉะนั้นคราวนี้ อนุทินคุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยคุณจะมอบอะไรให้กับเขมรคุณดูลู่ดูลมด้วยนะ คุณดูลู่ดูลมด้วยนะครับไม่งั้นนะครับสิ่งที่คุณรอมาทั้งชีวิตเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้แต้มเลยนะ แล้วเผลอๆตอนนี้คุณอาจจะโดนขุดอีกนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ย คราวที่แล้วเป็นรองนายกรัฐมนตรีไปเขมรหน่อยเฮียจะไปจับมือร่วมกันขึ้นอะไรฮะ ขึ้นขึ้นทะเบียนมรดกโลกร่วมนะฮะหน่อยจะไปขอขึ้นอะไรฮะอนุอนุทินจะไปจะเสือกจะไปรับปากเขาอีก ดีนะครับ ที่ทีมงานอนุทินเนี่ยนะครับปรากฏว่าบอกว่าเฮียอย่าไปรับปากนะเฮียตอนนี้เนี่ยสังคมโซเชียลในบ้านเราเนี่ยโอ้โหมันสรรเสริญเฮียชิบหายเลยนะครับไอ้เรื่องที่ส้มกับน้ำเงินคุยกันเรื่องอะไรนั้นผมยังไม่พูดนะก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์กันละกันก็ถามว่าวันนี้เขมรพร้อมจะรบไหม เขมรมันไม่พร้อมรบนะวันนี้พอผมได้ดูไปดูจากของเวียดนามมาที่คนเขาคุยกันอยู่ในนั้นนะนะครับแล้วก็ดูในเทเลแกรมเนี่ยผมดูแล้วมันเหมือนกับคนเขมรเนี่ยเริ่มไม่พอใจนายฮุนเซนผมดูแล้วมันเหมือนจะไม่พร้อมรบนะเหมือนกับไอ้เหี้ยมันเล่นเล่นกลเล่นในหรือเปล่า เพราะวันนี้ไอ้คนที่กลับเข้าไปเขมรตอนนี้หนีกลับเข้าไทยแล้วฉะนั้นในตามช่องทางธรรมชาติก็คอยดูให้ดีอุตส่าห์ขอทานอุตส่าห์กลับไปหมดเกือบหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ขอทานก็โล่งๆแล้วตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มไม่มีแล้วไอ้เหี้ยอย่าปล่อยมันกลับมาอีกนะครับเออนะจริงไหมถ้าเกิดยังขืนปล่อยมันกลับมาอีกเป็นยังไงทีนี้ลำบากเราอีก ต้องรับเลี้ยงแม่งอีก นี่ล่าสุดไอ้เรื่องของคุณครูนี่ยังไม่จบนะไอ้คุณครูที่อยากจะให้เด็กเรียนหนังสือเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไอ้นักกฎหมายอะไรต่างๆนี่พยายามที่จะเอาเด็กอยู่ให้ได้ จะเอาเด็กอยู่ให้ได้แล้วก็อ้างว่าตามกฎบัตรสหประชาชาติต้องให้ความรู้ต้องให้เข้าถึงการศึกษา กูยังถามอยู่เลยว่าเด็กไทยทุกวันนี้ยังไม่ได้เรียนหนังสืออีกตั้งเยอะแยะทำไมพวกมึงไม่ไปถวิลหากันไว้หรือเด็กไทยมันหายากไอ้สัตว์จริงไหมถ้าหายากติดต่อกูนี่เดี๋ยวกูไปในเช้าแล้วกูจะไปจิ้มให้ดูเลยไอ้เหี้ย วิ่งเล่นกันทั้งซอยไอ้สัตว์เรียนหนังสือไม่ได้เรียนพ่อแม่ยากจนจนกระทั่งล่าสุดอ้างว่าพ่อเป็นคนไทย มีคนเข้าไปตรวจสอบรื้อประวัติขึ้นมาดูมีคนไปตรวจสอบรื้อประวัติมาดูปรากฏว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าไอ้เหี้ยมีคนสมอ้างเป็นพ่อ บอกพร้อมจะตรวจ ดี เอ็น เอ โอ้โหท้าทายใหญ่เลยเดี๋ยวถ้าตรวจแล้วไม่ใช่ขึ้นมานะไอ้สัตว์ ไอ้ตัวที่อ้างเป็นพ่อมึงระวังติดคุก มึงระวังติดคุกนะฮะเพราะมึงไปบอกเขาแล้วว่ามึงเป็นพ่อมันก็แสดงตนเป็นบุคคลอื่น นะมึงระวังจะติดคุก แล้วก็กลายเป็นผู้อะไรครับผู้สนับสนุนด้วยนะ นะกลายเป็นผู้สนับสนุนอะไรฮะบุคคลต่างด้าวได้หลบหนีเข้าเมืองนะครับ และที่ผ่านมาอยู่บ้านมึงหรือเปล่าอยู่บ้านมึงก็ให้ที่พักพิงเขาอีกโอ้โหเรียบร้อยเลย ตายหาทันที สบายใจได้เลยใช่ฉะนั้นอย่าอย่าทะลึ่ง อะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่ากระแดะหาแสงเลยคือหาแสงแล้วเขาด่าพ่อล่อแม่นะมึงอย่าไปทำเลยจริงๆมึงทำอย่างอื่นดีกว่า จริงไหมครับนี่มึงไปหาแสงแล้วคนเขาด่ามึงทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะจริงไหมไอ้เฮียเด็กไทยยังไม่มีปัญญาเรียนเลยไอ้สัตว์ แล้วมึงดูเนี่ยเรียนมาแต่ละตัวเนี่ยกลับไปเนี่ยมันมันไม่ต้องปฏิเสธหรอกโอ้ยเด็กคนนี้มันจบไปตั้งหกปีแล้วครับทางเราไม่รู้เรื่องเลยครับ มันจะจบไปหรือไม่จบไปมันไม่ได้เกี่ยวกับทางราชภัฏไม่เกี่ยวราชภัฏไม่มีความผิดนะฮะ ต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ก่อนผมไปดูคอมเมนต์มาโอ้โหด่าราชภัฏสุรินทร์ที่หายเลยเพราะไอเด็กคนนี้มันได้ทุนการศึกษาจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งไม่ขอบอกกันแล้วกันว่าเป็นเป็นเป็นบริษัทไหนแต่ผมรู้แล้วแหละว่าบริษัทไหนให้ทุน เขมรส่งมาเรามีทุนให้เขาเรียน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูดิครับพอมันเรียนจบปุ๊บมันไปจับปืนยิงคนไทยและไอเด็กเฮียนี่กูถามว่าพออายุแม่งสิบแปดเกิดสมมติมันเรียนไทยจบไทยจบม หกที่ไทยอายุสิบแปดปุ๊บแม่งกระโดดเข้าไปเป็นทหารเขมรมันก็กลับมาฆ่าคนไทยอีกแล้วผมจะถามว่าไอหมาตัวไหนจะออกมารับผิดชอบผมถามว่าคนไหนมันมันจะมารับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่มีแล้วครับไอ้เฮียตอนเป็นข่าวกูอยากเป็นคนดี ก็เหมือนไอ้พวกสื่อวิญญาณอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเห็นผีอะไรพวกเนี้ย ตอนไม่มีอะไรแม่งก็เป็นพระเอกเลยเป็นพระเอกเป็นนางเอกใครบอกจะทำบุญปุ๊บแม่งคนแห่ แหวนทองแหวนทองสร้อยคอเงินสดกูบริจาคให้หมดเลยมึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า มึงเป็นเทพเลยเฮียพอตอนมีเรื่องปุ๊บบอกเอาตังกูคืนมา <laughs> จริงไหม ถูกต้องไหมครับเออแล้วถึงเวลาให้สัมภาษณ์บอกโอ้ยผมบ้านผมรวย ผมไม่เคยง้อเงินใครบ้านผมรวยผมมีเงินนะครับบ้านผมส่งผมเรียน นะผมไม่จำเป็นต้องอะไรฮะไปขอเงินคนอื่นเรียนปรากฏว่าหนุ่มกรรชัยแม่งเอาคลิปย้อนหลังให้ดูโอ้โหแต่ก่อนผมอยู่บ้านซอมซ่อครับผมต้องอยู่ห้องล็อกเล็กๆมีบล็อกบล็อกเดียวเท่านั้นผมอยู่กันอย่างยากลำบากผมต้องทำงานหาเลี้ยงชีพก็ไหนว่าก็ไหนว่าพ่อรวยไงเออไหนว่าพ่อรวยไงก็เหมือนกันไอเด็กสิบสามนี่พอใคร protect ได้ก็ protect ก็จะเป็นแม่พระเป็นพ่อพระเป็นพระเอกเป็นคนที่มี มนุษยธรรมเป็นคนที่มีมโนสำนึกรู้จักอุ้มชูเด็กดูดีทิพหายเลยเดี๋ยวสักวันสักวันหนึ่งมึงพลาดขึ้นมาอย่างวันนี้เริ่มพลาดมานี่ยังไม่เลิกนะนี่ขนาดพลาดให้เห็นเห็น นี่ยังไม่เลิกเลยยังจะเอาเขาต่ออีกนะครับก็เดี๋ยวไปให้ก็ไหนๆมันมาแล้วก็ต้องไปให้สุดอะ พอสุดแล้วเป็นยังไงรู้ไหมครับ ดิฉันขอโทษค่ะก็ผมขอโทษครับ เออเราทั้งสองคนคาดไม่ถึงว่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับกระเช้ารีบมาเร็วกระเช้ามาวางหน้ากล้องหน่อยเร็ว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  เออหวังว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะให้อภัยนะครับหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองคงจะให้อภัยผมสองคนนะครับ อะไรแบบเนี้ย จริงไหมครับฉะนั้นเนี่ยเลิกได้เลิกมึงเชื่อกูเถอะ นะอืมมึงเชื่อกู เพราะประเดี๋ยวมันจะมีคนไปถามว่าในจังหวัดสุรินทร์นะครับเด็กๆในอำเภอมึงได้เรียนหนังสือกันครบทุกคนแล้วหรือยังเดี๋ยวมึงจะตอบเขาไม่ได้ พอมึงตอบเขาไม่ได้มึงก็จะเป็นหมาไงเข้าใจว่าอืมนะ มึงจะมาเอาแสงอะไรตรงนี้โถ่ไอ้เลอะเทอะ คือวันนี้ฮุนเซนไม่พร้อมจะรบแล้วนะครับเรารู้แล้วว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เหลือไม่ถึงสิบคันแล้วเครื่องยิงจรวดลูกกระสุนไม่พอจะยิง ไอ้ที่ผมเชื่อข่าวทางเวียดนามที่เขาพูดมาเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งที่มันโยงกันมาถึงได้พี่น้องครับจำได้ไหมครับที่ทหารเขมรตรงปราสาทตาเมืองทม ที่มันบอกว่ามันบุกขึ้นไปตาเมืองทมไม่ได้เพราะกระสุนไม่มี กระสุนปืนเล็กยาวไม่มีกระสุนปืนปรสไม่มีมีแต่ไอ้อะไรฮะไอ้หัวปีอย่างเดียวก็คือไอ้หัวยิงจรวดไอ้ อาร์ พี จี ไอ้นั่นนะมาเป็นกุลุตเลยสิ่งที่ต้องการคือลูกกระสุนปรสคือลูกกระสุนปรย ไอ้อย่างนั้นนะไม่มีมาเลยแต่ได้กระสุนของอะไรฮะของ อาร์ พี จี มาเต็มพื้นกระสุนปืนครกมาอย่างเงี้ยมันยิงไม่ได้ ฉะนั้นเป็นไงครับมันก็อ้างว่ามันยิงมันไม่มีกระสุนจะยิงมันก็เลยต้องถอยมาเพราะทหารไทยเริ่มลุกคืบเข้ามาแล้วมันก็เลยกลัว เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆเพราะมันมีติดอยู่ติ่งเดียว วันนี้ติดอยู่ติ่งเดียว ถ้าผมเป็นแม่ทัพคนใหม่ถ้าผมเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ หรือถ้าผมเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมหรือแม้กระทั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ ผมบอกถ้าจะหยุดยิงก็หยุดได้ เรามาลื้อฟื้นอะไรครับเรามาลื้อฟื้นไอ้การประชุมแม่งเยอะเหลือเกิน เอาเป็นว่า เอ บี ซี กันแล้วกันไอสัตว์พอแม่งประชุมทีไรแม่งก็ไม่เคยได้เรื่องสักที ก็ต้องลื้อฟื้นตรงนี้มาจากนั้นมาก็ต้องอะไรบังคับให้เขมรเนี่ยมาร่วมกู้ระเบิดทีนี้แหละเขมรขาสั่นเลยเฮียเพราะอะไรเขมรจะบอกเลยเราจำไม่ได้เราไปวางไว้เยอะเลยเฮียไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนบ้างไทยมีเครื่องมือดีๆไหมเอามากวาดซะหน่อยได้ไหม <laughs> ที่เขมรมันไม่อยากมาร่วมกู้ระเบิดกับเราเพราะมันจำไม่ได้ มันวางไว้ซะเยอะเลยขนาดพื้นที่ พื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะ หน้าปราสาทพื้นที่แคบๆแต่แม่งวางซะละเอียดเลยเฮีย ปรากฏว่าเป็นยังไงครับจำไม่ได้ไม่รู้แม่งไปฝังไว้ตรงไหนไล่ขนฝังแม่งก็ตายไปแล้วด้วยเหลือแต่พวกที่ยังไม่ได้ฝังนั่นนะครับไอ้พวกที่ฝังแม่งก็ตายห่ากันไปหมดแล้ว เออไม่ถ้ามันจะฝังแล้วมันจำได้ว่าตอนไปนั่งขี้หลังปราสาททำไมมันต้องอะไรฮะถึงโดนระเบิดตาย โดนระเบิดเสร็จแม่งพากันวิ่งหนีสี่ห้าคนตูมตามตูมตามเนี่ยมานอนตายอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เพราะมันไม่ได้เป็นคนฝังไงมันก็เลยไม่รู้ไงจริงไหมครับ เออนั่นแหละทีนี้คุณจะให้ไอ้เขมรมาช่วยกู้ระเบิดบอกไม่ต้องเขมรบอกพี่เอาเต็มที่ของพี่กันแล้วกันพี่มีรถเก็บกู้บังกะโลอยู่พี่ก็เอารถบังกะโลพี่มาเก็บไปก็แล้วกันส่วนผมเป็นไงเดี๋ยวผมขอหลบอยู่ข้างใน นั่นก็คือเรื่องหนึ่ง เรื่องปราสาทตาควายนี้ยังไม่จบฉะนั้นเรื่องปราสาทตาควายไม่จบง่ายๆนะครับและที่สำคัญช่องบกก็ไม่จบ ช่องบกก็ไม่จบ และที่ที่ที่เหนือร้ายไปกว่านั้น รัฐบาลหนูจะต้องเจอคำถามของประชาชนบอกว่าไงรู้ไหมครับ จะต้องเจอคำถามกับประชาชนในส่วนที่ว่าแล้วจะลากใครมาลงโทษ เราจะลากใครมาลงโทษฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้จึงเป็นเรื่องจึงเป็นปัญหาสำคัญ สำหรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไอ้เรื่องถอนกำลังเนี่ยมันคงคุยกันไม่ได้ แต่เรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วตั้งแต่ปราสาทตาควายไปถึงเนินสามห้าศูนย์อะไรนั่นน่ะนั่นคือปัญหาของนายกรัฐมนตรีว่าคุณจะเจรจากันยังไงคุณจะคุยกันยังไง และพื้นที่ที่เรายึดยึดได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจบยังไง แล้วถ้าผมเชื่อเลยครับมันต่อรองเราแน่นะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราไปคุยกับมันแล้วเราบินไปหามันเนี่ยนะหมาเลยนะ ถ้าเราไม่พูดก่อนโซเชียลไม่เตือนสติก่อนนะครับถ้าเราไม่เตือนสตินายกหนูซะก่อนกูเชื่อเลย กูเชื่อว่านายกหนูแม่งไปไงบินไปหาเขมรทีนี้หมาเลยนะครับเราต้องลากมันมาในเมืองไทย นะครับแล้วก็ตัดเรื่องเลยครับตัดเรื่องการเจรจาแบบอะไรที่มาเลเซียตัดทิ้งเหลือมึงกับกูสองคนนี่แหละจะคุยไม่คุยถ้าไม่คุยกูเอาต่อโอ้โหถ้าบอกเอาต่อเท่านั้นเองอะนะอนุทินนี่พรรคภูมิใจไทยนี่ได้แต้มเลย ได้แต้มทันทีเพราะเรารู้แล้วไงว่ามันเสียเปรียบ วันนี้เขมรเสียเปรียบทุกประตูเพื่อนฝูงทิ้งหมด อเมริกาก็ทิ้งผู้บัญชาการนะครับ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการของอะไรฮะ ยู เอ็น เนี่ยนะที่เป็นคนอเมริกันคนผิวสีอ่ะ บินมาที่ประเทศไทยอ่ะมาพบผู้บัญชาการทหารอากาศผมบอกเลยว่าถ้าเจรจาไม่รู้เรื่อง ลบก็ต้องลบ